สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ วันนี้วิดีโออันนี้คือ ขับรถมาผ่านมาเห็นต้นออยซีเล็บอันนี้มันจะเยอะมาก อีวันก่อนที่ป้าถ่ายมาก่อนนั้นน่ะ ต้นมันยังออกดอกไม่เยอะ แต่วันนี้สวยมากเลยนะคะเหลืองเต็มไปหมดทุ่งเนี่ย ต้นที่เขาไปทำน้ำมันนะคะ น้ำมันพืชนะคะ เดี๋ยวป้าจะให้ดูนะ เหลืองเต็มท้องทุ่งเลยนะคะ เป็นทุ่งสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ เต็มไปหมดเลย สวยมาก อันนี้เขาเอามาทำน้ำมันพืชที่ป้าเคยใส่คลิปเมื่อก่อนเนี่ย ป้าเคยถ่ายลงไปคลิปนึงแล้ว แต่ตรงนั้นดอกมันยังไม่เยอะ อันนี้มันจะเป็นทุ่งเลย วันนี้จะเป็นทุ่งเลยสวยมากเหลืองทุ่งไปหมดเลยนะคะ สวยงามมาก เนี่ยนะคะ ดอกมันสวยงามมากเลยนะคะ ที่ตอนอ่อนๆยอดมันอะเอาไปทำผัดน้ำมันหอยอะ ต้นออยซีเลฟนะคะ งามจริงๆ พวกแมลงมันเข้ามาบินมาตอมกันเต็มไปหมด เก็บฟาร์มสวยๆงามๆมาฝาก มันสวยจริงๆเลยนะ <laughs> ว่าไงคะสวยไหมคะ แต่ป้าไม่สวยละ ป้าแก่ละ น้องพาถ่ายวิ่ง คล้ายๆ เป็นทุ่งตาลตะวันบ้านเราเนาะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มสูงไปหมด สุดลูกหูลูกตาเลย สุดลูกหูลูกตาเลย นี่แหละค่ะความงามของประเทศอังกฤษ เวลาช่วงเดือนสปริงเดือนหน้าร้อนน่ะมันจะเป็นเดือนที่ดอกไม้สวยริมวิวข้างทางสวยค่ะ ช่วงหน้าหนาวมันก็จะอีกแบบนึงช่วงหน้าร้อนก็จะอีกแบบนึง ประเทศอังกฤษมันก็แบบว่า เงียบสบายสำหรับคนที่ไม่ชอบยุ่งกับใครนะคะ ถ้าเราอยากจะยุ่งกับคนเราก็ไปยุ่งได้นะคะ แต่มันเป็นประเทศที่สงบ เรียบง่าย แต่ยังไงก็แล้วแต่ป้าก็ยังต้องกลับไปอยู่ประเทศไทยเหมือนเดิมตอนแก่นะคะ ความงามของดอก ออยซีเลฟที่เขาไว้ทำน้ำมันพืชนะคะ ทุ่งงามมากนะคะ หวังว่าทุกคนจะถูกใจนะคะ เดี๋ยวตอนโควิดโอเคแล้วเดี๋ยวก็เปิดพระราชวังอะไรจะไปถ่ายให้ดูนะคะ สวยๆงามๆ บายบาย เจอกันใหม่นะคะ มาชมแบบนี้ก็ป้องกันโควิดนะคะ ไม่ต้องไปเจอคนมาก บายบาย